สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือ สิ่งที่ท่านจะได้รับชมนับจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีนะคะ ของช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ จริงๆเดือนกรกฎาคมนี้ดาวหลายดวงที่โยกย้ายมากๆเลย นับตั้งแต่เป็นมี ดาวมฤตยูเนาะตั้งแต่วันที่ 7 นะคะ 7 กรกฎาคม แล้วก็มีดาวเจ้าเรือนปัตตานีของ ดาวอังคารจริงๆย้ายตั้งแต่วันที่ 16 เดือนมิถุนาแล้วนะคะ ซึ่ง มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ซึ่งจะมีช่องหลายๆช่องของท่านอาจารย์โหรหลายๆช่องที่มีการทำนายเรื่องเหล่านี้ไว้นะคะ ทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะ ส่วนช่องของแป้งก็เป็นการทำนายเรื่องเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ความรู้สึกนึกคิด ความรู้สึกจิตใต้สำนึกภายในของความรู้สึกของคนที่เราอยากจะรู้ รวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น ในเดือนกรกฎานี้ด้วยนะคะ แล้วก็แป้งก็จะมีการ แบ่งสถานะเนาะ แล้วก็ทำ time stamp ไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสถานะคนโสด คนคุย สถานะไม่ชัดเจน มีการงานการเงิน ด้วยนะคะ แบ่งเอาไว้ แป้งมีโปรเจกต์หลายอย่างนะคะ ที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดวงชะตาของแป้งเองก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามดูกันนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะค่อยๆขยับ เพราะอย่างที่บอกว่า ช่องแป้งเองจะไม่ได้มีทีมงานอะไร <laughs> ไม่ได้มีทีมงานอะไรเยอะ อาจจะมีแค่แอดมินที่ช่วยตอบรับ ในเรื่องของ การรับ การพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แต่ก็จะพยายามขยับและทำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนมีไอเดียอะไรนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนได้เลย เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าต้องการอยากให้เป็นอย่างนี้ไหมหมอแป้งอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แป้งถ้าที่อะไรที่แป้งมีความรู้ความสามารถนะคะ แป้งจะทำออกมาให้ นะคะ อยากรู้อะไรแบบไหน แต่คือแป้งก็มีสงสัยอยู่เรื่องนึง คือมีลูกดวงคนหนึ่งว่าให้ทำแรนดอมเกี่ยวกับความรัก มันต้องเริ่มจากอะไรช่วยคอมเมนต์ให้ฟังได้ไหม ว่า มันต้องเริ่มจากอะไร คือก็งงเหมือนกันนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าแป้งก็ไม่ได้ ติดตามช่องอื่นๆ สักเท่าไหร่นะคะ แอบเก็บตัวนิดนึงนะ เป็นคนแอบเก็บตัวเอ๊ยยังไง แต่ไม่เป็นพิษภัยกับใครนะ เลิฟยูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ พูดเยอะมากเลยวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เรื่องนี้แล้วกันนะคะ กับการที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไร นะคะ ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกกันมาได้เลยนะคะทุกคน โอเค ก็แป้งจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ พยายามจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่อยๆ หลายๆอย่างนะคะ พยายามจะสรรเวลาอยู่นะคะ ทำคนเดียว เนี่ย ตัดต่ออะไรต่างๆด้วยนะ เก่งไหม นะคะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับราศีของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คนโสดชาวราศีกันลัคนากันค่ะ มา ขอดูไพ่พลังงานของคนโสดชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คนโสดชาวราศีกันลัคนากัน Six of Cups คนโสดค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่6ถ้วย ความรู้สึกของคุณอาจจะยังยึดติดกับความรักครั้งเก่าอยู่ก็เป็นได้นะคะ พลังงานของคุณคือคิดถึงเรื่องเก่าๆ ความรักที่เก่าๆ มีแนวโน้มว่าไปคิดถึงเรื่องความรักครั้งเก่าๆ ที่เป็นความรักที่ดีสำหรับตัวคุณเอง นะคะ ส่วนความรักที่แย่ๆหรือ toxic คุณไม่คิดถึงมันอีกแล้ว นะคะ moment ของคุณอบอวลไปด้วยอารมณ์ของความช่างฝันน่ะ คุณเริ่มเปิดใจนะ คุณเริ่มเปิดใจแล้วนะคะ คุณเริ่มเปิดใจบ้างแล้วนะคะ ถ้าคุณทะเลาะกับคนรักเก่าอยู่ก็มีเกณฑ์ว่าคุณเริ่มเปิดใจกับคนรักเก่า ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เนี่ยบางคนบางท่านนะ ต่อไปค่ะ ขอดู สถานการณ์ปัจจุบันของคนโสดชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สี่เหรียญอ๋อโอเคนะ คุณรักตัวเอง คุณรักตัวเองมากๆแล้วนะคะ อ๋อโอเค ถ้าในเรื่องของความรักครั้งเก่าเนี่ย เข้าใจละ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักครั้งเก่าอ่ะ ถามว่าคุณแค่เปิดใจรู้สึกว่าเปิดใจให้อภัยก็ได้นะคะจะเปิดใจให้อภัยเขาหรือ แต่มีบางท่านบางคน คุณเปิดใจเหมือนลักษณะที่ว่า เปิดใจที่ถ้าคนนั้นอ่ะเขาไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะ คุณก็เปิดใจที่อยากจะรับเขากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สถานการณ์ปัจจุบันของคุณตอนนี้คุณรักตัวเองเอามากๆแล้วค่ะนะคะไพ่สี่เหรียญคุณรักตัวเองเอามากๆแล้ว คือรักตัวเองเป็นแล้ว ความใครก็ตามที่คุณรู้สึกดีด้วยหรือแอบชอบหรือมีความรู้สึกดีด้วยในตอนนี้ ไพ่บอกว่ามันมีเกณฑ์ว่า คุณเองอ่ะจะเหมือนกับประมาณว่าคุณ เรียกว่าอะไร คุณก็ถือว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นความรักที่คนคนนี้ฉันรักเขานะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่แต่มันไปกันไม่รอดก็ ฉันก็จะเดินออกมานะคะ ประมาณนี้ อันนี้ในเรื่องของถ้ามีความสัมพันธ์ของคนรักเก่ากลับเข้ามาวนเวียนกับคุณนะคะ จริงๆมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะเนี่ย มีคนดีๆเข้ามาพร้อมที่จะ เสิร์ฟความรักดีๆให้กับคุณนะคะ แต่ว่าคุณเองก็รู้สึกว่าเปิดแหละ แต่ก็เปิดแบบ อยู่ในชีวิตกันได้ไหมเหมือนเปิดเปิดปิดปิดเนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มเรียนรู้เรื่องความรักบ้าง แต่ว่าอยากเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปไปทีละก้าวนะคะ คุณอยากจะรู้ตื้นลึกหนาบางของคนคนนี้ให้ได้มากก่อน ก่อนที่จะเปิดรับเขาเข้ามาในชีวิตจริง ๆนะคะ บางคนอาจจะได้คุยกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้างคนที่คุณนึกถึงอยู่หรือคนรักเก่าของคุณนะคะชาวราศีกันลัคนากันคนโสดค่ะ ถ้าคุณถามเขาเขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดถึงคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณนึกถึงคุณแล้วก็ให้อภัยกับคุณในทุกๆเรื่องหรือแม้กระทั่งว่าเรื่องที่เขาเคยทำผิดเขาก็เหมือนอยากจะมาขออโหสิกรรมกับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากลับไปไหม ลึกๆแล้วเขาก็ไม่อยากกลับไปจริงๆหรอกค่ะเหมือนตอนนี้เขาตั้งตัวได้แล้ว แล้วเขาคิดที่จะเริ่มใหม่กับชีวิตของเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวเขาเองอาจจะมีใครคนใหม่เข้ามาพัวพันในชีวิตแล้วด้วยซ้ำตอนนี้นะคะหรือมีไปตั้งนานแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของเขาตอนนี้บางคนไปแต่งงานแล้วหรือว่าบางคนมีคนใหม่ที่ดีมากๆแล้ว นะคะ เนี่ยเขา enjoy กับชีวิตเอามากๆเลยนะคะชีวิตของเขาในช่วงนี้ ทีนี้ มีใครแอบชอบคุณบ้างหรือเปล่าดูถึงคนอื่นบ้างสิ The Empress มีค่ะมีนะจริงๆมีเลยตอนนี้คุณสมบูรณ์แบบมากๆมากๆต้องเรียกใช้คำนี้ คุณสมบูรณ์แบบเอามากๆเลยอาจจะมีคนที่ใกล้ตัวหรือทำงานใกล้เคียงกับคุณทำงานประเภทเดียวกับคุณนะคะเขาแอบชอบคุณอยู่แล้วรู้สึกดีกับคุณแล้วถามว่าเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรไหมอาจจะยังนะคะอาจจะยังในช่วงนี้เวลานี้นะคะ แต่เขาอาจจะแบบว่าให้การช่วยเหลือคุณอยู่ข้างๆคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะทีนี้ดูกันต่อว่าเมสเสจอะไรที่ ใครคนหนึ่งที่คุณนึกถึงอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็น ไม่ว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะนึกถึงใครก็แล้วแต่ตอนนี้ความรู้สึกของคุณ นะคะที่คุณส่งผ่านถึงเขาเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณคนคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ เขาอยากส่งเมสเสจอะไรถึงคุณคะ อ๋อ คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ เฮ้ยบางคนเขาอยากบอกคุณว่าเขาฝันถึงคุณด้วย แต่การฝันถึงคุณน่ะเหมือนเป็นการจากลากันในฝันครั้งสุดท้ายแค่นี้เขาก็โอเคละไม่จำเป็นต้องเจอตัวหรือเจอหน้านะคะ อันนี้จะพูดนิยามของคนรักเก่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แอบชอบแอบมองคุณอยู่อ่ะ เขาก็อยากบอกคุณว่าเขาฝันถึงคุณนะหรือว่าเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสองคนอ่ะได้ต้องมาเจอกันได้ต้องมาพบผ่านกันประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจะมีใครคนใหม่เข้ามาไหม Wheel of Fortune เริ่มแล้วใบแรกเลยนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ The Devil ต้องระวังค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเข้ามาหาคุณนะคะแต่คนคนนี้น่าจะมีตัวเลือกนะเขามีตัวเลือกเยอะแล้วตอนนี้เหมือนเขากำลังเลือกอยู่ด้วยซ้ำนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล พอหลังจากนั้นเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอ่ะ คุณอาจจะได้เห็นความจริงเลยก็คือว่าเขามีตัวเลือกเยอะ คุณอาจจะไปเห็นในทางโซเชียลมีเดียนะคะ บางท่านอาจจะได้คุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะเห็นเลยว่าเอ้ยเขามีคนอื่นเขามีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาเยอะแยะเลยนี่นาความสัมพันธ์นี้ก็เลยเหมือนจะนิ่งๆ drop ๆกันไปจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ อ่ะทีนี้ดูคำแนะนำค่ะขอคำแนะนำคนโสดชาวราศีกันลัคนากันนะคะ7เหรียญหมายถึงความอดทนนะเนี่ย โอเคต้องอย่างนี้ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ คือไพ่อยากจะแนะนำว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เหมือนเป็นการปลูกองุ่นอะนะคะคนโสดคุณค่อยๆดูไปเรื่อยๆเป็นพลังงานของธาตุดินด้วยหมายถึงว่าต้องใช้เหตุและผลความหนักแน่นมั่นคงใช้เหตุและผลอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะคะกับความสัมพันธ์นี้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยดูไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินเขานะคะว่าจะดีไม่ดีนะคะ อยู่กลางๆหาสมดุลให้เจอแค่นั้นเองนะคะอ่ะโอเคค่ะนี่คือคนโสดชาวราศีกันลัคนากันค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ขอดู ไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันสถานะไม่ชัดเจนนะคะสถานะไม่ชัดเจน โอ้ไพ่สี่ไม้เท้า อ๋อใบเนี้ยหมายถึงว่าคุณเองมีพลังงานของธาตุไฟในตัวแล้วก็ energy รอบตัวคุณหรือความรู้สึกต่างๆของคุณรู้สึกว่าคุณอยากขยับสถานะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณมั่นอกมั่นใจว่าคนนี้โอเคนะฉันว่าใช่อะอะไรอย่างเงี้ยฉันว่าน่าจะขยับสถานะได้นะคะ ทีนี้ดูสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่หน่อยค่ะ โอเคยังไม่มีใคร reaction อะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะรวมทั้งเขาและคุณและต่างฝ่ายเหมือนมีตัวเลือกด้วยนะคุณเองหรือเขาเองก็ต่างมีตัวเลือกนะคะ โอเคบางคนคุยกับคนอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าไปเลยนะคะเนี่ยหมายถึงว่ามันอายุห่างต้องใช้คำนี้ อายุห่างกันไปเลยนะคะแต่ก็มีแนวโน้มบางคนคุยกับเด็กเลยนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณยังไม่มี relationship อะไรทั้งนั้นนะคะคือต่างฝ่ายต่างเหมือนเป็นคนที่ popular กันทั้งคู่แล้วก็มีตัวเลือกเข้ามาทั้งคู่นะคะแล้วก็มี ใครคนนึงไม่อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ดีมากๆความสัมพันธ์หนึ่งนะคะแต่ว่า คือแต่มันไม่ใช่ไงมันก็เลยทำให้ไปต่อไม่ได้ มันก็เลยทำให้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณกับเขาลังเลกันทั้งคู่ว่า จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ทีนี้ดูกันต่อ ราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือไม้ คือความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยเห็นไหม คือ มันมี คุณอาจจะต้องการความมั่นคงอ่ะพูดง่ายๆ แล้วคุณอ่ะรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้วกับการที่จะดูแลใครคนหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ย มีลักษณะที่ เขาก็กระตือรือร้นกับการที่จะคบใครคนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญของเขาคือ เขาต้องการคนที่มีหลักฐานมั่นคงให้กับเขา หรือมีความมั่นคงให้กับเขา ซึ่งจริงๆคุณก็ตอบโจทย์เขาอยู่นะ ทีนี้ดูกันต่อค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันย์ ลัคนากันสถานะไม่ชัดเจนบ้างคะ ไพ่สองเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Magician แล้วก็ Hangman เหรอ เขามองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งมากๆ เป็นคนมีความสามารถแก้ปัญหาเก่งนะคะ สามารถจัดการกับปัญหาได้ เขา respect คุณมากๆเลยในเรื่องนี้ เรื่องความสามารถ ความแก้ปัญหาเฉพาะตัวทุกอย่างของคุณได้ เขาชอบมากๆเลยนะคะ ในจุดนี้ แต่ว่าอีกในหนึ่งคือข้อเสียของคุณอาจจะเป็นที่ว่าเวลามีปัญหาแล้วไม่สามารถอาจจะช่วยจัดการปัญหาให้เขาได้ หรือว่า เป็นที่ปรึกษาให้กับเขาแบบไม่ได้ตรงจุดสักเท่าไหร่ในบางเรื่องอะนะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะ ความรู้สึกดีเขามีให้คุณค่ะ เขามีความรู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่เวลาที่ คือคุณมีความเก่งในตัว เขาก็ไม่ได้ติดเรื่องนั้นหรอก แต่แค่หมอพูดให้ละเอียดแบบละเอียดละเอียดให้ฟังเฉยๆ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังต้องไปต่อ มันยังต้องดูต่อ คือมันมีโจทย์อะไรบางอย่างบางข้อที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณอะยังไม่ตอบโจทย์เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรอะที่ยังไม่ตอบโจทย์ เรื่องเงินนะคะ10ถ้วย เอ้ย10เหรียญ คือเขาไม่ได้จะเอาจากคุณ แต่เขาต้องการความมั่นคง คบแล้วมั่นคงอะ คบแล้วมั่นคง แต่บางคนก็มีถ้าคุณเป็นคนดวงเสียอยู่แล้ว เรื่องความรักนะคะ เราชาวราศีกรกฎากัน เขาก็ต้องการในเรื่องของเงินเหมือนกันนะคะ นอกจากเงินแล้วมีอะไรอีกไหมอะ เด็กถือเหรียญก็เงินอีกแล้วอะ คืออย่างที่บอกว่า เขารู้สึกว่าความรักของเขามันคือเหมือนกับการลงทุนนะเนาะ ได้มาได้สิ่งไหนมาก็ต้องต่อยอดให้มันดี แล้วเขาก็จะพยายามเดินคู่กับคุณไป แบบอย่างประสบความสำเร็จ และเขาอยากมีคู่ที่อยู่ด้วยกันและยืนยาวและอยู่กันแบบสง่างามอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาคิดไกลเหมือนกันนะเรื่องอนาคตถึงแม้ว่าจะเป็นแค่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีกันสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณ โอเค คือพวกคุณจะมาอยู่ในจุดที่แบบ เขาจะเริ่มเปิดใจให้กับคุณมากๆกว่าเดิมนะคะแล้วก็ เขาจะเริ่มแบบเอ้ยให้เครดิตคุณมากขึ้นในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างในสิ่งที่เขาตอบโจทย์ก็คือเรื่องทำไมไพ่มันขึ้นเรื่องเงินเยอะ อะถ้าไม่ใช่เรื่องเงินบางคนนะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักการและเหตุผลถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่า เล่นจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยคุณเริ่มมีหลักคุณเริ่มมีเหตุมีผลมากขึ้นเขาก็รู้สึกชอบ มากขึ้นแล้วเริ่มเปิดใจมากขึ้นนะคะแต่หลังจากนั้นมาไม่นานจะมีหลังจากที่คุยกันไปสักพักน่าจะเป็นวีคแรกวีคที่2วีคที่3จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างมากระทบจิตใจของเขาค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดจากการไปดูอะไรในโซเชียลมีเดีย นะคะไปเห็นอะไรในโซเชียลมีเดียต้องบอกงี้ เขาไปเห็นอะไรบางอย่างในทางโซเชียลมีเดีย นะคะ เขาไปเห็นอะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดียแล้วมันกระทบจิตใจเขาคราวนั้นเขาก็เลยนิ่งใส่คุณเลยค่ะความสัมพันธ์นี้เลยมันเลยต้องแบกกันต่อไปอีกนะคะ เนี่ยนะคะ ยังไปไม่สำเร็จสักทีอะนะ อ่ะแล้วก็8ดาบไม่พูดกันเงียบใส่กันแล้วก็ปล่อยให้ปัญหาคาไว้อยู่แบบนั้นนะคะเขาเองจะลุกขึ้นมาทำอะไรหรือเปล่ากับเรื่องนี้ สิ่งที่เขาไปเห็นคือเรื่องอะไรขอดูอันนี้ก่อน สิ่งที่คุณไปเห็นคือเรื่องอะไร สังคมที่คุณอยู่อะนะคะสังคมที่คุณอยู่ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คุณอาจจะไปเห็นสังคมที่เขาอยู่ด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะคือคนรายล้อมเยอะแยะมากมายจะไปเห็นเขากับลูกคู่แฟนเก่าของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยอีกนะคะคือเยอะแยะไปหมดเลยทำให้แบบ อะไรวะเนี่ยประมาณนี้แบบทำให้เหนื่อยทำให้ปวดหัวนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นปัญหากันความสัมพันธ์นี้จะอยู่ใน stage ที่พร้อมที่จะหลุดมือด้วยนะคะเนี่ย แต่พวกคุณไม่ได้มีอะไรรุนแรงต่อกันนะแต่ก็ยังคุยกันอยู่คบกันอยู่แต่แค่ มันเป็นเหมือนกลับไปอยู่ในโมเมนต์ที่ต่างคนต่างให้พื้นที่ต่อกันมากขึ้นนะคะ อ่ะดูคำแนะนำหน่อยนะคะคำแนะนำหน่อย โอ้ย6เหรียญ คำแนะนำไพ่อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไร ผู้ให้และผู้รับแบบเสมอกันน่ะ นะคะในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย แปลว่า คุณน่าจะเริ่มเทใจให้เขาเยอะมากนะคะจนรับไม่ได้ตอนที่ไปเจอความจริงอะไรบางอย่างนะคะ หรือเขาอาจจะเริ่มเทใจให้คุณมากขึ้นก็ได้ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้แล้วเขาไปเจอความจริงอะไรบางอย่างแล้วพอคราวนี้เขาก็หยุดชะงักไปเลยอ่ะ จากที่เหมือนคุณจะเริ่มเทใจให้กับเขาอ่ะ นะคะ อ่ะโอเคค่ะนี่ก็ประมาณนี้นะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกันลัคนากันค่ะ คนมีคู่ค่ะชาวราศีกันลัคนากันขอดูไพ่พลังงานของคุณ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากัน เอา6ถ้วย พลังงานของคุณ พลังงานของคุณเป็น6ถ้วยนะคะ6ถ้วย อ่ะ energy ของคุณแต่จริงๆ energy นี้เป็น energy ที่อบอุ่นนะ ความสัมพันธ์ของการเป็นแฟนกันคืออบอุ่นมากมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ แล้วคุณรู้สึกถึงว่าแบบนึกถึงในอดีตที่ผ่านมาที่เคยคบกันเอาความรู้สึกดีๆเหล่านั้นมาเยียวยาความรู้สึกที่แย่ที่เคยมีปัญหากันนะคะทีนี้ดูต่อ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรคะ ใช่มีน้อยอกน้อยใจอะไรกันนะคะแล้วก็ไม่พูดอะไรกันตรงๆ ไม่พูดอะไรกันตรงๆนะคะก่อนหน้านี้ โอเค Magician ด้วยอ้าวแต่มันกำลังดีขึ้นนี่ก่อนหน้านี้มีน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะลืมวันสำคัญหรืออะไรต่างๆของคุณนะคะ มีการพูดอะไรที่แบบคุณถามอีกอย่างเขาตอบอีกอย่างหรือคุณตอบอีกอย่างเขาถามอีกอย่างคุณตอบอีกอย่างน้อยอกน้อยใจกันในเรื่องของคำพูดปัญหาเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมที่จุกจิกกันไปมานะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกคุณก็กลับมามีโมเมนต์ด้วยกันเร็วมากนะคะด้วยคุณเองอาจจะเป็นแบบสายเปย์หรือเปล่า หรือเขาก็ได้เพื่อเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะไปเจอกันในโมเมนต์ที่ดีๆกลับมามีความสุขซึ่งกันและกันหรือแม้กระทั่งผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ทำให้ความรักของคุณกลับมาชื่นมื่นอีกครั้งเขามาเป็นกาวใจให้กับคุณนะคะ ของความสัมพันธ์ตรงนี้ The Magician ก็คืออย่างที่บอกว่า บุญกุศลหนุนนำทำให้แบบอย่างที่บอกว่า ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน กลับมาได้ด้วยตัวมันเองเพราะว่าคุณก็ยังเป็นคู่กันอยู่นะเป็นแฟนกันอยู่เป็นคู่รักกันอยู่เป็นคู่ครองกันอยู่นะคะอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีกันลัคนากัน โอเคค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันแล้วบอกเลิกกันไปอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบของเขาก่อนหน้านี้เพราะเหมือนกับว่าคุณอาจจะทิ้งให้เขาโดดเดี่ยวเดียวดายหรือ กลับกันคือ ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยแสดงนิสัยอะไรที่มันดูแบบก้าวร้าวมาก่อนแล้วเขารู้สึกว่ามีอยู่ช่วงนึงที่คุณแสดงออกมาเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ นะคะทำไมอยู่ๆคุณเป็นอย่างนี้คุณเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยน้อยใจกันนะคะตอนนี้เขาคิดยังไงเขาอยากจะขบฏเขาอยากจะลุกขึ้นมาควบคุมคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่เรียกว่านะ บางท่านคุยชาวราศีสิงห์บางท่านคุยชาวราศีมีน ถ้าคุณไม่ยอมนะเขาก็จะลุกขึ้นมากบฏแล้วก็ถ้าคุณไม่ยอมก็จะจบ กับคุณอ่ะโอ้โหอารมณ์เขารุนแรงมากช่วงนี้นะคะเขาก็จะจบกับคุณเลย นะคะ10 เหรียญด้วยถ้าเกิดว่า คุณมีปัญหากันเรื่องการเงินก็คือว่าถ้าคุณเคยรับปากอะไรเขาไว้ในเรื่องการเงินแล้วไม่ให้เขาจะเลิกกับคุณอ่ะเขาจะจบกับคุณเขาจะลุกขึ้นมากบฏใส่คุณเหมือนกันนะคะ โอเคประมาณนี้อันนี้เป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ว้าว ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะจะมีการออกทริปเดินทางไปเที่ยวด้วยกันจะเติมความหวานมีฮันนีมูนกันนิดนึงนะคะในช่วง วีค2วีค3นะคะจะไปวีคแรกเลยก็ได้นะคะอบอุ่น อบอุ่นเลยค่ะแต่3ดาบคืออะไรก่อน บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ มีปากเสียงกันอีกแล้วจ้า คุณจะมีปากเสียงกันอะ คุณจะมีปากเสียงกันอีกแล้วนะคะพวกคุณจะมีปากเสียงกันอีกแล้ว พอพวกคุณมีปากเสียงกันอะ เนี่ยจะมีปากเสียงกันไพ่3ดาบไพ่อะไรก็ออกมาเต็มเลยนะคะเนี่ย นะคือจะมีปากเสียงกันนะคะ เกิดสาเหตุเกิดจากจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาเป็นเหตุตัวละครใหม่เข้ามาเป็นเหตุอาจจะเป็นทางจากทางคุณหรือทางเขาก็ได้นะคะ เข้ามาเป็นเหตุทำให้พวกคุณต้องมีเรื่องขัดแย้งกันมีปัญหากันแต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วอะไรรู้ไหมมันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ มันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะแต่ก่อนหน้านั้นคือทะเลาะกันไปแล้วอะแต่มันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะสิ่งต่างๆจะกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหมดเลย นะ อ่ะโอเคดูคำแนะนำค่ะคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันหน่อย 8เหรียญ ความสัมพันธ์นี้ไพ่บอกว่าเมื่อทุกครั้งที่มีปัญหาจริงๆ8เหรียญเป็นไพ่ของธาตุดินอย่างที่บอกการใช้หลักการเหตุผลต่างๆความหนักแน่นมั่นคงแต่เอาเป็นว่า ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่เขาค่อยๆปรุงยาเห็นไหม หรือถ้าเป็นไรเดอร์เวทก็คือคนค่อยๆทุบเหรียญจัดการสกัดเหรียญน่ะต้องบอกงี้นะคะ คือเมื่อเกิดปัญหาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาที่ทำให้ต้องเข้าใจผิดกันน่ะไพ่ว่าต้องกลับมานับ1ถึง10เหมือนค่อยๆมาเนี่ยเหมือนคนที่เขากำลังค่อยๆปรุงยาค่อยๆใช้สมองค่อยๆใช้สติ นะคะเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปใช้แล้วก็ adapt เอานับ1ถึง10นะคะ อย่าเพิ่งผลีผลามค่อยเป็นค่อยไปประมาณนี้นะคะอ่ะนี่คือคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ การงานชาวราศีกันลัคนากันค่ะ5เหรียญ บางคนอาจจะทำงานเยอะแต่เก็บเงินไม่ได้ ใครกำลังจะสอบบรรจุ สอบข้าราชการหรือสอบครูหรือมีการสอบอะไรต่างๆมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีค่ะ ใครที่เก็บเงินอย่างที่บอกว่ามันจะเก็บเงินได้ยากได้น้อยแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะทำงานอะไรไว้แล้วก็นะคะ คุณทำงานอะไรที่มันเหมือนก็ต้องทำงานไปก่อนแล้วเก็บเงินทีหลังเนี้ยก็มีแนวโน้มว่าจะเก็บได้อยู่บ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้งานอะไรที่เป็นคุณมีเกณฑ์ที่จะมีงานจ็อบที่2เข้ามานะคะเป็นงานจ็อบที่2แล้วสามารถหารายได้ได้เยอะซะด้วย นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลูกน้องฝีมือดีเข้ามา ช่วยเหลืองานเป็นคู่คิดนะคะเป็นคู่คิดที่ดี เข้ามาเลยนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่จะพัฒนาต่อยอดงานของคุณไปถึง ไกลถึงต่างชาตินะต่างชาติต่างภาษาจะเข้ามาร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยเลยนะคะ โอเคอ่ะประมาณนี้กับการงานค่ะ ทีนี้ดูกันต่อที่การเงินค่ะชาวราศีกันลัคนากัน การเงินชาวราศีกันลัคนากันค่ะ มีของที่หวังเอาไว้อยากซื้อไว้เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าจะซื้อได้แค่อย่างเดียวนะคะ จะซื้อได้แค่อย่างเดียว การเงินยังสะพัดอยู่นะคะมีเงินใช้มีเงินจ่าย มีเงินใช้สอยต่างๆมากมายนะคะเกณฑ์โดยทั่วไป แล้วก็ไพ่แนะนำเรื่องช่วงนี้ต้องทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคสิ่งของให้กับผู้ด้อยโอกาสบ้างนะคะจะส่งผล เสริมในเรื่องของการเงินของท่านในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกันลัคนากันนะคะแล้วก็ การเงินของคุณมีอะไรอีกไหม มันจะ ติดขัดก็ในช่วงกลางเดือนนะคะมีเกณฑ์ที่จะติดขัดในช่วงกลางเดือนก็ต้องระมัดระวังช่วงนั้นคือเหมือนจะต้องจ่ายในเรื่องที่ไม่ควรจะเสียเรื่องที่ไม่ควรจะจ่ายหรือเรื่องที่เราทำผิดพลาดเอาไว้นะคะที่ต้องจ่ายหรือว่าส่วนเกินอะไรบางอย่างของเงินบางตัว นะคะรายจ่ายบางอย่างที่มันมีส่วนเกินออกมาโดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะบวกเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้น แต่นอกนั้นทั้งเดือนนี้การเงินของคุณก็ยังมีใช้มีจ่ายไปเรื่อยๆนะคะโอเคของอะไรที่อยากได้คิดไว้หลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็จะได้แต่จะได้อย่างเดียว นะคะโอเคใครจะปรับปรุงซ่อมแซมบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้นะคะ โอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะสวัสดีค่ะ